คุณคิดว่าคนแบบไหนที่สามารถฆ่าคนได้ด้วยมือเปล่าภายในเวลาไม่ถึง3 นาที
ก็น่าจะต้องเป็นพวกที่ถูกฝึกมาอย่างชำนาญ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับสายบู๊บู๊หน่อยนะวันนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเริ่มห่างหายจากอะไรที่เป็นบู๊บู๊ไปแล้วเพราะว่าหลักๆของช่องเนี่ยเมื่อก่อนผมจะทำแต่คลิปละครบู๊ไงหลังๆเนี่ยพอเปิดโผกันไปหมดก็ไม่ได้หยิบมาพูดกันบ้างนะครับห่างหายกันไปสักพักหนึ่งวันนี้หยิบยกมาหนึ่งเรื่องนะครับผมของทางช่องโมโนนะครับทางช่องโมโนเนี่ยได้มีการเปิดภาพยนตร์นะครับผมเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่านักฆ่าไร้เงานะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโมโนเนี่ยไม่ค่อยได้ผลิตละครแต่เราจะเห็นเขาเนี่ยทำภาพยนตร์ซะมากกว่าคือทำเป็นภาพยนตร์2ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็เอามาลงทางช่องโมโนกับแอปพลิเคชันโมโนแม็กเนี่ยให้ได้ดูกันนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนักฆ่าไร้เงานะครับนักฆ่าไร้เงาเนี่ยนักแสดงนะครับผมที่ร่วมเล่นในเรื่องนี้มีไต้ฝุ่นกนกฉัตรนะครับไนกี้นิธิดลเมทัลสุขาวยูมิโกะสุชิยะร่วมด้วยผู้พันเบิร์ดแล้วก็นักแสดงอีกมากมายนะครับนักฆ่าไร้เงานะครับผมผู้ที่ผลิตนะครับผมเรื่องนี้ก็คือพี่หนุ่มคงกระพันนั่นเองนะเราก็คงจะเห็นพี่หนุ่มเนี่ยเล่นละครบู๊มาเยอะแยะมากมายปัจจุบันเนี่ยมาผลิตภาพยนตร์บู๊เองแล้วนะครับทางช่องโมโนนะครับผมได้ทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยเอามาลงทางช่องโมโนให้เราได้ดูกันอาจจะเป็นการลดต้นทุนนะครับผมในการทำภาพยนตร์ถ้าแบบว่าลงทุนไปเยอะๆเนี่ยซึ่งก็เอาไปฉายทางโรงภาพยนตร์ได้แต่ว่าถ้าทางช่องโมโนเนี่ยลงทุนประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่เอามาลงกับทางช่องได้อาจจะไม่ต้องลงทุนมากขนาดที่ต้องใช้งบเยอะเท่าเทียบเท่ากับภาพยนตร์ที่ออกฉายตามโรงภาพยนตร์นะครับแต่ถือว่าฟอร์มก็ไม่ทิ้งกันนะก่อนหน้านี้นะครับผมไต้ฝุ่นเนี่ยได้ร่วมเล่นภาพยนตร์บู๊กับทางช่องโมโนไปแล้วเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับในเรื่องสายบู๊ฟัดจัดหนักนะครับสายบู๊ฟัดจัดหนักเนี่ยถ้าใครเห็นโปสเตอร์หรือรูปปกของเรื่องนี้เนี่ยก็คงคิดว่าเป็นละครแนว comedy แนวนักมวยต่อสู้แต่ถ้าใครเนี่ยได้ดูเรื่องนี้จริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีฉากแอคชั่นที่สมจริงค่อนข้างเยอะมากๆนะถ้าใครชอบเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปดูถึงตอนจบเนี่ยมันจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ากลางๆเรื่องเนี่ยมันมีฉากแอคชั่นที่บู๊มากเลยเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยเขาคลั่งไคล้ในบรูซลีแล้วเขาก็มีการฝึกต่อสู้แบบบรูซลีเลยคือเขาก็เก่งการต่อสู้ตอนหลังเนี่ยได้ไปทลายแก๊งพวกมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แบบถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่บู๊ดีแต่ว่าก็นั่นแหละนะเป็นภาพยนตร์ที่ก็ยังไม่ใช่ เกรด A ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เกรด B ก็ได้นะครับและนอกเหนือจากเรื่องสายบู๊ฟาดจัดหนักแล้วก็นักฆ่าไร้เงาที่เราจะพูดถึงกันนะครับผมก่อนหน้านี้ทางช่องโมโนนะครับเขาก็ได้ผลิตภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่องที่เอามาให้ดูกันนะครับถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะครับผมก็ไปสามารถดูย้อนหลังในแอปพลิเคชัน Mono Max ได้นะครับมีเรื่องโจรปล้นโจรนะครับผมเรื่องนี้ก็เป็นการปล้นกันไปปล้นกันมาในเรื่องและคอสายบู๊จริงๆก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเรื่อง The Kill List ล่าล้างบัญชีนะครับเป็นการกลับมาบู๊อีกครั้งหนึ่งของเชียร์ที่คำพรประกบคู่กับพี่อ้นนะครับและเรื่องนี้เนี่ยมีสตันแมนและนักแสดงสายบู๊เนี่ยอย่างเดี่ยวชูพงษ์เนี่ยมาร่วมเล่นด้วยนะครับและที่เพิ่ง on air ไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผมมีเรื่องพรากครับเรื่องพรากเนี่ยจะออกแนวต่างประเทศหน่อยนะคือการตามหาลูกสาวที่ถูกจับไปโดยแบบพวกโรคจิตอะไรประมาณนั้นแหละก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะออกแนวแบบอินเตอร์หน่อยนะถ้าใครชอบแนวนี้อยากสนับสนุนภาพยนตร์ไทยเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้นะครับส่วนเรื่องนักฆ่าไร้เงานี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวของอดีตหัวหน้ารินทราชนะครับซึ่งเขาเนี่ยผันตัวเองมาเป็นนักฆ่าให้กับองค์กรลับครับนอกจากนั้นนะครับผมเขาเนี่ยยังต้องปะทะกับเพื่อนร่วมรุ่นกันด้วยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าหน่วยอรินทราชและพอผันตัวมาเป็นนักฆ่านะครับผมก็เลยต้องปะทะกับคนในหน่วยที่เคยรู้จักกันมาก่อนที่เคยร่วมงานกันมานะครับซึ่งตัวของพระเอกเนี่ยเขามีความฝังใจที่เคยทำตัวประกันตายนะครับเขาเลยโทษตัวเองว่าเป็นผิดของเขาและออกจากหน่วยนะครับผมเพื่อมาเป็นนักฆ่านั่นเองนะเป็นเรื่องราวย่อๆนะครับผมตัวของพระเอกก็คือไต้ฝุ่นนั่นเองไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าอริทราชที่ผ่านตัวมาเป็นนักฆ่านะครับเขาเนี่ยเคยทำตัวประกันตายซึ่งตัวประกันน่ะเป็นน้องชายของมิงนะครับที่รับบทโดยยูมิโกะสุชิยะนะครับและต้องปะทะกับเพื่อนในรุ่นเดียวกันที่รับบทโดยไนกี้แล้วก็เมทันนั่นเองถ้าใครเนี่ยไม่รู้จักเมทันเธอก็คือภรรยาของพี่โดมปกรณ์ลำนั่นแหละครับซึ่งนี่น่าจะเป็นผลงานแสดงเรื่องแรกของเธอเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราจะได้เห็นเธอเนี่ยในการเล่นบู๊ character ของเมทันเนี่ยจะเป็นแบบออกแนวบู๊บู๊แต่งหน้าเหมือนไม่แต่งอ่ะให้แบบดูแบบเป็นสายลุยหน่อยนะฮะภาพยนตร์เรื่องนักฆ่าไร้เงานี้นะครับจะได้ดูกันในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับวันอาทิตย์บ่าย 2:20 ครับทางช่อง Mono 29 นะครับหรือถ้าใครเนี่ยมีแอปพลิเคชัน Mono Max อยู่ในมือถืออยู่แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้กับเรื่องนักฆ่าไร้เงายังไงก็สนับสนุนนะครับผมผลงานบู๊บู๊เนี่ยให้ยังคงอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นอกจากทางช่อง7ที่ยังทำอยู่เยอะๆนะครับผมเราก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรเกี่ยวกับบูบูแล้ววันนี้ก็หยิบเรื่องบูบูเนี่ยมาพูดมาคุยกันหน่อยถึงยอดวิวจะไม่ค่อยเยอะและผู้ชมเนี่ยอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังดูละครบู๊อยู่ยังดูผลงานบูบูอยู่แต่ว่าก็อยากทำมาพูดมาคุยกันนะครับ